สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะมาถ่ายการร้องเพลง เพลงคิดถึงนะนะคะ จากเนนี่ห้อง6.2นะคะ เชิญเลย เชิญเลย
ไม่ถ่ายกับเขาก็แฟร์
เฮ้ย แกดี
เดี๋ยวลุกก่อนแล้วเด้อ
ๆนี่อ่ะ
ร้อง
เขาจะขึ้นห้องแล้วนะ
มองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย ลอยไป ใบไม้พลิ้วไหวเมื่อลมพัดแผ่วมันเหงากาย ไอสายฝนละอองพรำตัว
เจ็บเหรอ
ชุ่มฉ่ำ
เนี่ย
เธอ
เฮ้ยแกยืนตรงๆเลยนะ
ใจเพราะคิดตามคิดถึงเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอรังแกคนเหงาทำไม เลือกความคิดถึงมาพร้อมกับฝนเพื่อหาใครสักคนมาฝนกับสายไม่รู้เลยว่าเธอเปียกฝนอยู่ไหน จะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะ ฝากความคิดถึงออกไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมา อย่าลืมว่ามีคนห่วงใย แค่นี้นะคะ
ดูฝั่งนู้น
รู้สึกว่าเหมือนจะโดนฝืนให้ถ่ายลบ